ทีนี้ก็มาดูรากว่ามีรากขดหรือเปล่าแต่ว่า
มีหลักคนหรือไม่
ทุเรียนอายุประมาณ7 เดือนนี่ยังไม่ค่อยมีรากขดเท่าไหร่ ก็สามารถปลูกได้เลยแต่ว่า เอาดินปลูกอะออก เอาให้มีน้อย รากใหม่มันจะได้เกิดโอเค แล้วก็จะไม่เกิดการ แย่งออกซิเจน มันจะ แย่งออกซิเจน มันย่อยสลายไม่ดี หลังจากนั้นก็ดึงดิน เข้า กบ ให้พอดีโคน พ่นให้รอบ หนึ่งประมาณ
มัด
1 วา
ติดเลย
รอบ
มันติดใจ
เออ
ให้
มัน
นั่นน่ะเดี๋ยวก็ตัดออกที่เขามันติดแล้ว
กว้างประมาณ1 วา รัศมี พ่นให้รอบเลยครับ
เอาจนต้นลมพัดบ่ป่วยนี่
เพื่อเป็นการเตรียมดินนะครับ เตรียมก็ นำมาตากแดดไว้ประมาณ 10-15 วัน แต่ว่ารดน้ำทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง รดเปล่าๆแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกขี้ไส้เดือนบ้างนะครับ ไม่เกินกิโลต่อต้นนะครับเพื่อเป็นการทำให้ โครงสร้างดิน ดีมีสารเชื่อมดินนะครับ มีความหลากหลายทางจุลินทรีย์ เพิ่มปริมาณเซลล์ของจุลินทรีย์ เพราะว่าร่องนี้ใช้ การ รดขุด นะครับ ไม่ถึง2 อาทิตย์เอง ขุดเสร็จก็ปลูกเลย สภาพดินเป็นดินเหนียว ต้องทำแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็จะตาย โอเค ท่านผู้ชมก็ดู วิธีการเอานะครับ ใหม่เอาไปให้ติ๊กอธิบาย
อันนี้ปลูกบ่ยากเด้อค่ะตัดตัวถุง เราก็มาหารากว่ามันมีรากคด รากคดรากอันนี้บ่เพราะว่าทุเรียนมันต้นน้อยมันอาจจะรากมันอาจจะบ่มี
ตัดทั้งนิดหนึ่งถ้า รากเก่าไปตัดทิ้งเลยครับ ตัดทิ้งเลย
ตัดเก่า
ด้านบนเอาดินออกนิดนึงเดี๋ยวมันจะแย่งออกซิเจน
เอาออกนิดนึง
เนื้อ วัสดุปลูกจะ ย่อยสลายไม่หมดโอเค อันนั้นวางไว้เลยนะครับ
เอาก็เอาลงดิน วางไว้
วางไว้กับพื้น เหมือน กับว่าไม่ได้ปลูกต้นไม้นะครับวางไว้กับพื้นธรรมดาต้องขุดนะครับต้นไม้แต่ต้นทุเรียนนี่ต้องวางไว้กับพื้นแล้วก็ดึงดินรอบๆมากลบ ให้พอดีกับ โคนนะครับ กบเข้าไปอีกนิดหนึ่ง ขณะที่ปลูกนี้เดือนเมษายนนะครับ
ดิน
เรา
ก้อนๆทั้งนั้นเลยดิน
ทดสอบสาร RD251 นะครับ
หวานใส่ ดินเป็นก้อนๆเต็มเลย
ว่า จะได้ผลขนาดไหนนะครับ
ปีไปวัดในเปิดน้ำ
ปลูกร้อนๆเลยนะครับระหว่างที่กำลังปักหลักอยู่จะมีการพ่
ดีนะ เอาลองดูสิ
น ดิน แล้วก็ต้น
พอน้ำเรา
นะครับ พ่นให้รอบ หนึ่งประมาณ
มัด
1 วา
ปิดเลย
รอบ
มันติดไปมัน
ให้กว้างประมาณ1 วา
นั่นน่ะเดี๋ยวตัดออกที่เขามันเที่ยว
รัศมี พ่นให้รอบเลยครับ
เอาจนต้นลมพัดบ่ป่วยนี่
เพื่อเป็นการเตรียมดินนะครับ
ตัดส่วนให้มันเสมอเราจะได้รู้ว่ามันมีรากขดไหม
อันนี้ คือเราทำอะไรครับเนี่ย
ตัด ถุงออกว่าเรามีรากขดของทุเรียนไหมเพราะว่าทุเรียนมันเป็นทุเรียนเล็กค่ะ
TikTok ชอบดีมาก ทุเรียน TikTok น้อย
ครับ
นี่ไงมันจะมีรากขด
คือมันจะมีรากขดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัดออกไปเลยตัดไปเลยใช่
ตัดออกไปให้หมดใช่ไหม
ถ้ามันมีรากขดอย่างนี้
อันนี้มีรากขดอยู่ไหมครับ
นี่ค่ะ
มีนะ
ค่ะเราก็ตัดออกไปเลยไม่เอา
ตัด รากขดให้หมด
ค่ะแล้วก็เอาข้างบนออกนิดนึงก็จะได้ไม่ต้องไปแย่งอาหาร นี่ โอเคแล้วก็วางมัน โอเค
เราจะเทนะครับ
ดินไปเลยเก๋คนนั้นด้วยค่ะ
ดินปลูก
อย่างเอาไปลงเดี๋ยวเอาไว้ข้างในเดี๋ยวเราเองว่าเขาผิดได้เลย
โอเค ได้ครับ
โอเค
วาง
ทีนี้มันสมมติว่า
การที่เราเอาดินบริเวณที่ใกล้โคนออกเนี่ยเพื่อที่ให้เขาเห็นรากตัวนี้ครับ
ไอ้นั่นน่ะ นะ ดินปลูกน่ะก็ไม่วาง
รากฝอยตัวนี้จะเป็นพวกที่มาหาอาหารรับอากาศนะครับ
เบม
แล้วเราก็เอา
ดินปลูกไม่มี
ลงต้นลงปลูกเลยครับ
ยังไงนะ
ลงเสร็จแล้วเอากลบดินให้พอดีกับโคนต้นนะครับ
เอาหน้าตรงนั้นนะ ไปเอาลองเอาลุ้นไป
ดินที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เอาให้พอดีกับโคนนะครับปิดให้เสมอ ครับ ให้พอดีอย่างนั้นครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็เอาหลักประคองเขานะครับตอกลงไป เพื่อที่จะ ยึด สร้างความแข็งแรงเวลามีลมพัดแรงครับในการปลูกทุเรียนใหม่ๆนะครับลักษณะนี้ควรจะรดน้ำนะครับเช้าและเย็นเมื่อเขายืนต้นได้แล้วมีความแข็งแรงแล้วก็จะใช้การรดน้ำวันเว้นวัน แต่สวนทุเรียนของท่านนรกรนี่ไม่เหมือนที่อื่นก็คือเรามี RD2551 นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะฉีดพ่น RD251 เพื่อนะครับให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนี่ยแตกตัวได้มีประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อให้แร่ธาตุในดินมีการแตกตัวเพื่อให้พืชมีการดูดซึมแร่ธาตุได้ ทำให้พืชมีความแข็งแรงนะครับ
ยังพ่นอาดีเข้า
กำลังพ่นอาดีค่ะพ่นเยอะๆไม่ต้องขี้ เพราะว่าทุเรียนเล็กอากาศมันร้อนเราต้องพ่นตอนเช้าทุกวันหน่อยช่วงเนี้ยช่วงใหม่ๆ7
เอาใครเบอร์2
โมงประมาณ7 โมงอย่าเกิน7 โมงครึ่ง8 โมงเนี่ย พอช่วงมันเปิดปากใบมันจะได้แสงสังเคราะห์แสงพอดี
ติดใบด้วยติดใบติดต้นด้วย
ช่วงเช้า
ครับเก็บหมดแล้วครับ แรงก็จะมีดินที่เราเตรียมเอาไว้ดินพื้นแล้วก็จะมีดินปลูกนะครับเพราะพื้นเดิมดินเป็นดินเหนียวนะครับเราก็ต้องใช้ดินปลูกตรงนี้เข้ามาช่วยให้เกิดความร่วนซุย โดยลักษณะเหมือนปล่องภูเขาไฟนะครับแล้วก็จะทำการกรีดถุงทุเรียนที่จะลงปลูกนะครับ อันดับแรกเรากรีดข้างล่างก่อนครับเก่าทิ้งไปหลังจากนั้นเอาลงครับเอาลงที่เราเตรียมเอาไว้ครับ ขั้นตอนหนึ่งต้องเอาดินข้างบนออกด้วย ให้เห็นพอเห็นรากฝอยนะครับเพื่อที่เขาจะได้ รับอากาศและรับสารอาหารจากตรงนั้นตรงจะเป็นรากที่หาอาหารด้วยนะครับอยู่ประมาณนั้นครับพอแล้วครับที่เหลือก็เอาลงที่ดินจากนั้นก็เอาดินที่เราผสมไว้แล้วเนี่ย มาปิดให้พอดีโคนนะครับ กลบครับกลบให้พอดีเลยนะครับ อย่างนั้นครับ แล้วจากนั้นเราก็จะใช้ไม้ประคองช่วยเขาครับขณะตอนแรกนี้เขาจะยังไม่แข็งแรงพอนะครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี